สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีพี่น้อง ชาวช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้ผมอยู่กับอาจารย์
ทศพลครับผมจริตรำ
ทศพลจริตรำครับผม
ครับ
หรือว่าอาจารย์ทศพลซาว
มิวสิก
มิวสิกนะครับผม
ครับผม
อ้าวเดี๋ยววันนี้ผม มาร่วมบุญพระป่าครับผมพอดีมาเจอ
ครับผม รถแห่มินิ
รถแห่มินิมินิสวยๆน่ารักน่ารักนะครับ เป็นรถแห่อเนกประสงค์เลยนะครับโอ้โหเห็นแล้วบาดตาเลยนะครับ อาจารย์
ครับ
ตัวนี้ใช้เครื่องอะไรนี่รถเป็นรถอะไรไง
อีแตนครับอีแตนเกษตรครับผม
โอ้ อีแตนเกษตร
อีแตนเกษตรธรรมดาบ้านๆนี่แหละครับเอามาแต่งขึ้น
เอามาแต่งขึ้นเป็นรถแห่พี่น้อง
เป็นรถแห่ ครับผม
เอาเดี๋ยว ตัวนี้ใช้เครื่องอะไร
เครื่อง114แรงครับผม
140ใช่ไหม
140แรง
140แรง
ครับ
เฮ้ย114
ร้อยอันนี้โกลเด้นบู
ของโกลเด้นโบ
ครับผม
ตัวนี้โอ้โหมีไดสตาร์ทด้วยนะครับเป็นอีแตน
มีไดสตาร์ท
เอาคัสซีรถยนต์มาทำไหมนี่
<laughs> ครับผม
โอ้โหพี่น้อง
เป็นอีแตนซิ่งครับ
เอาแล้วตัวนี้
ตู้6 ใบครับ
ตู้เบส 6ใบ
ใบละ2ดอก
ใบละ2ดอกโอ้โห
เอาพาไว้เท่านั้นแหละ
สุดยอดเลยครับใบละ2ดอกมีอยู่6ใบ
ครับ
ส่วนกลางล่ะ
กลางก็โอ้ เยอะ
<laughs>
8หรือเปล่า
กลาง8แหลม
ครับ8แล้วก็8ครับ
8ครับแม่เสียงจิ๊ดจ๊าดเลยนะครับผม
ครับผม ครับผมอ้าวเจ้าภาพเรียกแล้ว
เอา เจ้าภาพเรียกแล้วครับเอาแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยว
เอา ครับครับสตาร์ทไป
เครื่องปรุง
สตาร์ทมือครับผม
การมือ ตัวนี้ใช้ power อะไร
power ตัวของกิติครับ ขับได้ข้างละ4เป็น8 ดอก
อ๋อ เอาขับเบส
อันนี้ก็ข้างละ2
กี่แท่น2 แท่นใช่ไหม
อันนี้ ขับ2แท่นตัวนี้ครับ
กลาง เอา
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวค่อยนี่ครับผมเจ้าภาพเรียกแล้ว
<laughs> ไป
ต้องขออภัย
โอ้ งานเร่งด่วนครับพี่น้องเอาตามไปดูครับ ตามไป นี่ครับ การเครื่องปั่นนะครับ
เบาเบาเบา
เอา อาจารย์ เทสเสียงโชว์เลยครับ โอ้ เอาเดี๋ยวเรามาฟังน้ำเสียง แม่ใช้ระบบไฟฟ้าเลยใช่ไหม
ครับต้องเดี๋ยวขออนุญาตเข้าสัญญาณแป๊บ
อ๋อ
ดิจิมอน
เย็นไว้เย็นไว้ สาวเฮ้ย ตอนนี้อาจารย์นักดนตรีก็กำลัง check sound engineer ใจเย็นใจเย็นลูกพี่
ครับผม เดี๋ยวขอเข้าสัญญาณก่อน
ไอตอนรอนี่ทั้งนานนะ
ครับตอนรอนานมาก
พอมาเนี่ยโอ้โห เอา ขับเบส2ลูกแล้วก็กลางแล้วก็แหลมนะครับ ตัวนี้น่าจะขับแหลม2เส้นนี้กลาง พร้อมนะ
เลย เดี๋ยวสักครู่นะครับผมขอเข้ารหัสก่อน
เดี๋ยวตอนนี้เซตระบบอยู่ครับ เดี๋ยวจะได้ฟังน้ำเสียงของ รถแห่ของทศพล ซาวด์มิวสิกครับผม
เอาไม่นะ
គុណមកដល់ទីចាំដល់ថ្មីហៅរត់តាយ
อ่า
คนដល់ហើយពេលកំខាតមកត្រេករីកល្វើយល្វើយគុណនេះ
เดี๋ยวฟังน้ำเสียงครับผม
นะครับนางรำที่มีต้นผ้าป่าทุกคนนะครับ พากันมาอยู่ด้านหน้ารถแห่ได้เลยนะครับ แล้วก็ต้นผ้าป่าทุกคันตามติดเลยนะครับ
เดี๋ยวจะให้ฟังเสียง สดๆนะครับโดยที่ไม่ต้องผ่านไมค์นะครับ
เดี๋ยวเราจะต้องโห่3 รอบก่อนแล้วเราก็จะได้เคลื่อนนะครับ ให้ทุกคนนั้นสนุกสนานด้วยกัน พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยัง ขอเสียงหน่อยเร็ว ยังไม่ดังยังไม่ดังขอเสียงหน่อยเร็ว อมหาทศพลโฮ3 รอบก่อนที่จะแห่จ้า โฮ
ធ្វើលេឡាដាច់មិនគល់រោចជេ บางก็ร้องคำว่าหมอลำหรือกันตรึม หมดเสิร์ชโยยมกี่เฮากันตรึมมือริเกกระยองดาวอีสานใต้เกิดกันตรึมว่าเวมันพากันตรึมหรือลิเกจริงบ้านน้องกี่บางอานี่ กันตรึมก็ดี ดนตรีก็เด่น แดนเซอร์ก็เต้น เสียเว้ย เสียเว้ย បើបានដេកនងក្រញងបងគ្នាងនងស្រីអាយយ เสียเว้ย เสียเว้ย ក្រញងដាវอีสานใต้ กันเบมุนากันกลางเบขนางกันเตย คนเมดัลเฮย บ้านเอ้ยรับตะตูล ไงเน่ตะเกียลา เรียมลีงโอยตรูล กำพิดกำปูล กยงคนเมดัลเฮย มาไว้เรื่องเปลือกตาจากสระนะ จ้า เรียมไดเตียงดำ สวัสดีตายาย เรียมไดเตียงดำ สวัสดีตายาย กระยงคนแม่ดัลไม่ จบจมไม่เอายืนเตียงอ่ะ ลาบางจบจมตายายยืนเตียงอ่ะ เตียงบา กระมมเตียงบากันลา เตียงบาง กระมมเตียงบางกันลา กระมาเลียงเตจ้า แม่บ้านคนภาษาไทย โอลา บ้านภาษาไทย อาถึงตั้งเมเอาตั้งตาตั้งใหญ่ ภาษาไทย เรื่องจะเป็นออกลา
ระบบเสียงดีมากครับ ใช้ตู้เบส ตู้ละสองดอกครับ ตู้ละสองดอก แล้วก็ฝั่งโน้นหกตู้ ตู้ละสองดอก แล้วก็ฝั่งนี้สี่ตู้ ตู้ละสองดอกนะครับ น่าจะเป็นดอก 15 นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมนะครับผม ตอนนี้ก็ขบวนต้นผ้าป่านะครับ แล้วก็รถแห่พี่น้องที่เดินทางมานะครับ ยังไงก็ <laughs> ขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามาร่วมบุญวันนี้ด้วยนะครับ เอา คลิปนี้ก็คงจะต้องลาท่านผู้ชมไปเท่านี้นะครับ ก็ติดตามคลิปหน้านะครับ เราก็จะได้อนุโมทนาบุญกันนะครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ มีงานคาใดติดต่อได้ครับผม ทศพลซาวด์มิวสิคครับผม คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ ติดตามคลิปหน้าครับผม